ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง watGamer นะครับ วันนี้ ไม่ว่าใครจะเกลือไม่ว่าใครจะปิดแพงไม่ว่าใครจะปิดน้อยนะครับวันนี้วัดจะมา ปิด <laughs> จะเรียกว่าปิดไหมไม่รู้นะแต่ว่ามาดูนี่ครับผมจะอะไรให้ดูนี่คือตัวที่ไปปิดไว้เลนมาแพงๆนะแล้วดูนี่ ดูครับทุกคน มันให้เสื้อสวีทชีเอลผมมา3ตัวเลยนะเนี่ยยังไม่ได้เสียสุ่มสักบาทเลยทุกคน เนี่ยยังไม่ได้สุ่มเลยนะ เนี่ยผมเปิดกล่องฟรีมาได้3ตัวเลยนะครับคือผมถือว่าเยอะมากเลยนะ3ตัวเนี่ยเหมือนมันจะอวยให้เราต้องทำปะ ผมก็เลยคิดว่า อีเวนต์เนี้ย มันจะมาใน ID นี้แบบถูกๆให้เราหรือเปล่า แล้วก็ยังเหลือนี้อีก1ครั้งนะครับเดี๋ยว ผมลองเปิดให้ดูก่อนนะอ่ะ ผมลองเปิดสัก200เริ่มต้นด้วย 4,000 แล้วเรามีแค่ 4,000 สุดท้ายนะครับ ไม่รู้ปิดได้ไหมนะ อ่ะลองดูนะทุกคนไปทีแรก ปึ๊บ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 ไม่ออกครับทุกคน มันล่อหรือเปล่า ไปทีสอง ปึ๊บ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 เฮ้ยทุกคนมาอีกแล้วเฮ้ยทุกคนเราได้ตอนนี้เราได้ S 2ใบแล้วนะครับเอาแล้วไงทุกคนมันน่าจะปิดน้อยได้นะเริ่มที่ 4,000 นะทุกคนตอนนี้เราสุ่มไปแค่2ครั้งเรามาแล้วนะเสื้อตัวหนึ่งนะ ปึ๊บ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  ยังไม่มานะครับทุกคน นี่เราไม่ได้ปลอมแปลงไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะเราเป็นไว้นะเราเล่นไว้เลนมาเลยนะครับไว้เลนมาสุ่มเลยนะ 1,000 นะครับ 1,000 บาทนะทุกคน 1,000 เอ้ย 1,000 เพชรนะครับโทษผิดนะขอโทษด้วยครับ 1,000 เพชรปึ๊บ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  1,000 เพชรตอนนี้เราได้ S มา2ใบนะครับได้เสื้อมาตัวเดียวนะ ครั้งก่อนนะผมได้ทำการ ไอ้นี่ไปนะครับแล้วก็ซื้อไม่ทันเนาะไม่ซื้อไม่ทันไม่ได้มากดของฟรีครั้งนี้ผมไม่พลาดครับทุกคน นี่ทุกครั้งที่เราซื้อนะครับมันจะมีของฟรีนะทุกคนก็อย่าไปทำพลาดเหมือนผมนะครับไม่งั้นก็จะเกินมา2ใบเลยนะครับ แล้วก็มาลุ้นจากตรงนี้ได้นะ นี่ได้5ใบเลยนะครับลุ้น5ใบแล้วก็ไม่มาเลยครับทุกคน ดี ไปครับ พันที่2ครับทุกคนไป พันที่2ปึ๊บ เรามี 4,000 นะปิดใต้ก็ถือว่าดี โอ้โหไม่มาแล้วครับทุกคนแนวเกลือมาอีกแล้ว จังหวะนี้ผมจะเสียหน้าไม่ได้นะ 4,000 เพชรเองนะเสียเพชรเองนะปึ๊บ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  โหทุกคนเฮ้ยกูไม่น่าทำคลิปนี้เลย โอ้โห มันเกลืออีกแล้วอ่ะทุกคนมันเหมือนมันล่อให้ผมได้ S 2ใบเหรออ่ะผมสู้ต่อเผื่อมันมานะทุกคนเพชรเรายังไม่หมดเราก็สู้ต่อนะครับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บ เอางี้ผมขอเปลี่ยนภาษากันครับทุกคน เจอกันครับ ตอนนี้นะครับทุกคนเราก็เปลี่ยนภาษามาเป็นประเทศจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูกันนะว่าประเทศจีนเราจะได้อะไรนะครับไป ตอนนี้เราได้เอสมา2ใบเองนะ เราต้องขาดเหลือตั้ง4ใบนะครับแต่ว่ามันได้ฟรีมาตั้ง3ใบผมก็เลยคิดว่ามันจะปิดได้นะ ก็หวังนะครับว่ามันจะปิดได้จริงๆนะครับตอนนี้พันที่2หมดไปแล้วนะตอนนี้ยังไม่ออกมาสักใบออกมาแค่ใบเดียวเองนะ โอ้ยเราเริ่มพันที่3นะครับทุกคนไป เข้าพันที่3ครับปึ๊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 บโอ้โหทุกคนเหมือนมันล่อผมแล้วทุกคน แปลงร่างก่อนแล้วกัน ก็มาครับทุกคนเราได้ทำการแปลงร่างเป็นโคนี่การ์ดบีแล้วนะครับเราไปสุ่มกันใหม่อีกรอบนึงนะ ไปครับทุกคน ปึ๊บ ปึ๊บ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 โอ้โหทุกคนเสียเพชรฟรีอีกแล้วกู โอ้บอกแล้วครับอย่าหาทำเด้อไอ้พวกตัวลงตัวล่อเด้อเอาดูมันล่อขนาดไหนเอาดูเอา ขอเปิดของฟรีไป แม่งกูไม่น่าเลย จบก็จบแล้วนะจบก็จบไปแล้วนะ ยังจะกลับมาวนเวียนหากูอีกอะไรกันวะเนี่ยเอามาเปิดของฟรีลุ้นเสื้อกันนะครับทุกคน ไม่มาครับ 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 ไม่มีเสื้อเลย ไม่มีเสื้อเลยทุกคนมันมาอวยแค่ตอนแรกทุกคนโอ้ มันล่อซื้อเรามันล่อซื้อแก๊งไก่อย่างเราทุกคนเกินไปหรือเปล่า เฮ้ยแก๊งไก่ก็ยังล่อกันได้ แก๊งไก่เลยนะ แก๊งไก่เลยนะทุกคนเหลือ 1,200 ไม่มาครับทุกคนโอ้โห ไปสุ่มต่อประเทศจีนยังไม่ออกมาให้สักตัวเลยนะเนี่ย โอ้โหทุกคนหมดเพชรแล้วแหละไปขอเปลี่ยนประเทศอีกรอบนึงครับ ตอนนี้นะครับเราได้บินมาที่ประเทศอังกฤษนะกับเพชรที่ล่อยหล่อนะครับ แล้วก็โอ้โหขายตั้ง4ใบเนาะทุกคนเนาะคงไม่ได้แล้วแหละผมคงเสียเพชรฟรีอะครับคือมันล่อเราเนาะมันไม่ออกเลยครับทุกคน นะครับมันออกมาแค่ของฟรีแค่3ตัวแรกมันก็ไม่ออกอีกเลยนะครับเนี่ยดูดิ เราหมดไปเนี่ยทั้งหมดประมาณ 4,000 เพชรนะครับมันออกเสื้อมาตัวเดียวเองดูดิ โอ้ทุกคน อย่าไปหานะอย่ามาล่อกันอย่างนี้นะถ้ามันล่ออย่าไปเชื่อมันนะครับทุกคน มันล่อแล้วนะครับเนี่ยเอาให้หมดเพชรเลยอะ เหลือ44แล้วครับ ดู44เพชร แล้วเพชรก็หายากหาเย็นด้วยนะ เอาดู เออ ทุกคนดู แหมไอตอนกล่องฟรีนี่แหมแจกใหญ่เลยนะโอ้โห พออย่างนี้ไม่ออกครับทุกคน โอ้เกินไป 4,000 เพชรไม่ได้เลยได้มาใบเดียว โอ้ทุกคนเอาแลกแม่งเลยเฮีย โมโหแล้ว ช่องไม่เต็มนะทุกคน ไป โอ้โหทุกคน ปิดลา ไอ้เหี้ย มา ทุกคน โอ้โห ปิดมาได้ อะไรครับเนี่ย โอ้โห อยากจะลอง ลองไปรวมกันนะครับทุกคนนะ ตอนนี้นะครับ เราก็ได้ทำการรวมมา5คู่นะครับทุกคน เรามาดูกันนะ ว่ามันจะออกให้เราสักใบไหม ถ้ามันออก S มานี่ผมคิดว่าผมจะทำให้มันปิดให้ได้นะครับ แต่คงไม่ออกหรอกครับ คือเปอร์เซ็นต์มัน 0.001 นะ ใช่ไหม ที่มันจะออกประแจ S มาเนี่ย โอ้ถ้าผมเป็นคนในนั้นมันก็คงแบบถูกหวยไปนานแล้ววะเนาะทุกคนเนาะ เอา มาดูกันนะ ได้ S เหมือนได้ถูกหวยนะทุกคน โอ้โห ได้ S เหมือนได้ถูกหวย ตัวเดิมซ้ำมา3รอบแล้ว อย่าไปหวังของดี อย่าไปหวังของดีครับทุกคน ไปครับ อย่าไปหวังของดี จันเจ้าไปเลยจบ จะไปหาสุ่มหาเล่นกันนะทุกคนนะ ก็ผมก็คง นั่นแหละครับ ตามระเบียบ นะ คงไม่สุ่มต่อแหละ เพราะว่า ให้มาแต่ของฟรีแล้วก็แบบจากไปตอนสุ่มนะครับ ทุกคน จริง เนี่ยไม่ปิดนะ 4,000 เพชรหมดแล้วนะครับ ไม่อยากเพิ่มด้วย <laughs> ไม่รู้มาสุ่มทำไมนะครับ ก็พอแล้วครับ ไม่มีเพชรแล้ว ก็นะครับ
What? What the fuck?
ก็ถ้าใครรับชมมาถึงจบคลิปนะครับ ก็ ขอให้อย่าไปทำกันนะ ถ้ามันล่อมาอย่างเงี้ย ถ้าเพชรไม่ถึงหมื่นก็อย่าทำนะครับทุกคน อันนี้ผม ถือซะว่ามาทำให้คลิปให้ทุกคนดูแล้วกันว่า มันล่อมา3ชิ้นฟรีๆอย่างเงี้ย มันเป็นยังไง เรามีเพชรน้อยๆอย่างเงี้ย เราอยากจะทำมันเป็นยังไงนี่ครับ เห็นไหม มันสุ่มมันล่อมาแม้2ทีแรกมันออกนะครับ แล้วพอหลังๆก็ไม่มาอีกเลยนะทุกคน นะครับ ก็ใครที่ยังทำอยู่ ก็ขอให้ปิดนะครับ ส่วนใครที่ปิดได้แล้ว เสียมากเสียน้อยก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับ วัดก็ขอบคุณที่มารับชมนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ